สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาทำการปลูกย้ายต้นมอนสเตอราไทคอนด่างนะคะ มอนสเตอราไทคอนด่างนะคะ แต่ละต้นเขาก็จะมีลายด่างที่แตกต่างกันไปนะคะ แต่ละใบถ้าลายสวยๆนะคะ ราคาก็จะยิ่งแพง ต้นนี้ก็ได้มาหลายตังค์เหมือนกันนะคะ ดินที่ใช้ปลูกนะคะ ก็จะใช้ดินที่แบบว่า ร่วนซุยนะคะ รากจะได้เดินดีนะคะ ที่ร้านก็จะทดลองใช้ดินพีทมอสนะคะ แล้วก็ผสมพวกเพอร์ไลท์นะคะ ดินญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ จะใส่ปุ๋ย แล้วก็โพลิเมอร์นะคะ หินภูเขาไฟผสมในดินนะคะ ถางเดิมรากทะลุแล้วนะคะ ก็ค่อยๆดึงออกจากกระถางเดิม แล้วก็มาลงกระถางที่เราเตรียมดินไว้นะคะ หลังจากปลูกแล้วนะคะ ก็รดน้ำแล้วก็ไปวางในที่ร่มนะคะ อย่าให้โดนแดดนะคะ แล้วก็การรดน้ำก็ รด วันเว้นวันก็ได้นะคะ เพราะว่าดินพิษมอสก็ช่วยอุ้มน้ำนะคะ หลังจากเปลี่ยนย้ายกระถางแล้วนะคะ เข้าเดือนที่สี่นะคะ ภาพนี้เป็นภาพปัจจุบันค่ะ ขอจบคลิปนี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนานามีเดียด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ